สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้เราถ่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราขึ้นมาบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ค่อนข้างที่จะเช้าเลยนะครับ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ธรรมชาติ สวยๆ งามๆนะครับ มาฝากแฟนเพจนะครับ สำหรับวันนี้บรรดาพี่ใหญ่ก็ยังเงียบเหมือนหลายๆวันที่ผ่านมานะครับ แอดมินจึงขอเก็บภาพธรรมชาตินะครับ ทุ่งหญ้าคา และธรรมชาติบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ มาฝากท่านผู้ชมให้รับชมไปก่อนนะครับ ในระหว่างที่บรรดาพี่ใหญ่ยังไม่มาปรากฏตัวครับ